เอาละครับตอนนี้เรามาดู บาริสต้าของเรานะครับกำลัง drip กาแฟ ไหนโชว์หน่อยซิกาแฟอะไรเนาะ นี่ กาแฟอันนี้เอามาใหม่นะครับ ใหม่เลยนะครับ เป็นโคลอมเบียนะครับ ซึ่ง first time นะครับที่น้องตุ๊กบาริสต้าของเรา กำลังจะโชว์ drip 2แก้วเลยนะ
ค่ะ
สำหรับใครบ้างครับ
ช่างสวัสดิ์กับผอค่ะ
อ๋อช่างสวัสดิ์กับ
เดี๋ยวพี่วาดอีกแก้วหนึ่งนะคะ
อ๋อเหรอครับนะครับดีจังเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝีมือการ drip กันนะครับ เอาร้านกาแฟนี้อยู่ที่ไหนชื่ออะไรบอกกับเพื่อนๆเลยนะครับ
Relax Cafe ค่ะ
Relax อะไรนะครับ
Relax Cafe
ชื่อเต็มๆว่า Relax Coffee
Relax Coffee
Cafe ตั้งอยู่ตรงไหนครับ
Cafe อยู่ตรงข้ามอยู่สกลนครค่ะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับสนามบินสกลนครเลยนะคะ
อยู่ตรงข้ามเหรอครับแล้วทางเข้าตรงไหนครับ
ค่ะ ข้างๆยันมาค่ะ ซอยยันมา
อ๋อเข้ามาลึกไหมครับ
ไม่ลึกค่ะ
ประมาณ
น่าจะประมาณ100 เมตร เอ้ย100 เมตร100 เมตรได้ค่ะ
โอเคครับนะครับ นี่ครับ ก็ลองเข้ามาชิมฝีไม้ลายมือของบาริสต้าของเรานะครับ มีทั้งกาแฟ drip moka pot นะครับหรือว่า espresso machine เนี่ย มีครบเลยทุกอย่างนะครับและร้านนี้เขา เป็นอะไรนะครับเขาเป็น
อ๋อ
อะไรก็จะมีธงไตรรงค์แบบธงช้างครับ
อ๋อ ทหารเรือค่ะ
อ๋อเป็นทหารเรือ
เขาเป็นทหารเรือค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ลูกค้ามาก็ชักมาชอบถามมากเลยค่ะว่า ใครเป็นทหารเรือเหรอคะก็เลยบอกว่าอ๋อเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วครับดูสิครับเนี่ยมีสมอเรือด้วย มีสมอเรือนะครับโอ้น่ารักมากเลยนะครับ อันนี้เป็นสมอเรือที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ถือว่า ครู พลเอกชนินทร์ ชุนรัตพันธ์ได้ เมตตานะครับถักมาให้นะครับโอเคนี่เลย ต้องบอกว่า แล้วดูสิครับ espresso machine ของเราก็มีนะครับแสดงว่ากาแฟของเราเนี่ย มีให้เลือกนะครับได้ตั้งแต่ drip หรือว่า moka pot
นี่เสร็จแล้วนะคะ
โอเคนี่คือกาแฟ drip